ขอเจริญพรท่านผู้รับฟัง เสาร์ 26 มิถุนายน 2564 บัดนี้ ถึงเวลารายการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย 96.75 ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ 10 ของพระไตรปิฎกเล่มที่ 13 เล่มที่ 13 มีอรรถกถาอธิบายความมี2เล่ม คือเล่มที่ 20 และเล่มที่ 21 เล่มที่ 20 มีสาระพอที่จะสรุปได้ 27 เรื่อง แต่จะทยอยบอกทีละ 10 เรื่อง เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนเวลาของพระสูตร จะพยายามใช้เวลาในอรรถกถาเล่มที่ 20 นี้ ไม่ให้นานเกินกว่า 50 ชั่วโมง มีสาระพอสรุปได้ดังนี้ เรื่องที่ 1 ที่มาในเรื่อง 20 นายหัตถาจารย์ชื่อว่าเปสสะและปริพาชกชื่อว่ากรันทกะ ถามว่าทำไม ภิกษุจึงได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีการกล่าวถึงบุคคล 4 จำพวก 1. ผู้ทำตนให้เดือดร้อน 2. ทำผู้อื่นให้เดือดร้อน 3. ทำทั้งตนเองและผู้อื่นให้เดือดร้อน 4. ไม่ทำตนและผู้อื่นให้เดือดร้อน 2. ทัสมะคหบดี พระอนาคามี เมื่อไม่สามารถครอบงำฉันทราคะ ย่อมบังเกิดในชั้นสุทธาวาส ด้วยเจตนาที่ประกอบด้วยจตุตฌาน เพราะยังละฉันทราคะในสมถะและวิปัสสนาไม่ได้ แต่ความพอใจในสมถะและวิปัสสนา ไม่ใช่กิเลสอันผู้ต้องการอนาคามีผลจะพึงกระทำ และท่านก็ได้กล่าวสมถะและวิปัสสนาไว้ ข้างหน้าเป็นอันดับที่ 11 และที่ 12 ชั่วโมงที่ 11 ชั่วโมงที่ 12 นะ วันนี้ชั่วโมง 8 แล้วโอ้ไม่ใช่ดิชั่วโมงที่ 10 3 หมอชีวกโกมารภัจ สร้างกำแพงสีใบไม้แดงสูง 18 ศอกล้อมสวนอัมพวันไว้ ว่าด้วยเนื้อที่ไม่ควรบริโภคด้วยเหตุ3ประการ 1 ที่ตนเห็น 2 ที่ตนได้ยิน 3 ที่ตนรังเกียจ 4 คนชื่ออุบาลีมี2 คน 1 พระอุบาลีเถระ 2 อุบาลีครบดี เถียงตาใส คิดจะเอาพระเจ้าไปเป็นสาวกของตนเอง แล้วคนชื่อทีฆะ ทีฆะในพระไตรปิฎกทั้งหมดเนี่ยมีอยู่4 คน 1 ชายเข็นใจ จอมขโมยชื่อว่าทีฆปิธิ ตาโย่งหลังยาว ได้บอกให้นางทีคตาหลา ทีฆะคนที่สอง มีนางจอมโวยผู้ที่เป็นภรรยาของนาย กาโครการ โครการ แปลว่าคนเตี้ยแคะแก่นผิวดำ ให้เก็บเอาทรัพย์สมบัติของ คนแคะ ขึ้นขี่คอพาข้ามน้ำชวนหนีไปอยู่ด้วยกันต่อหน้าต่อตา อันนี้มาในเรื่องของมโหสถบัณฑิตในเล่มที่28 อรรถกถาอธิบายความอยู่ในเล่มที่ 63 สามทีนะคะปริพายชกผู้เป็นหลานของพระสารีบุตร สามทีคตาปัสสีนิคน บัญญัติทันดะสามมาในอุปาริวาทสูตรในเล่มที่13นี้ ในเรื่องเดียวกันนี้ได้มีการกล่าวถึงป่าไม้เหมียนชะป่าการิงคะ ป่ามาตังคะ ขอทานชั่วมาตังคะกับนางทิฏฐมังคลิกา คมชาติมันดาบทห้ามให้ดวงอาทิตย์ขึ้น แล้วก็พระราชาได้เอาพระแสงดาบฟันมหาบุรุษขาดเป็นสองท่อน เป็นเหตุให้บ้านเมืองร่มจม แล้วก็นี้คนนาตบุตรตายณเมืองปาวามีในพระสูตรนี้ แล้วก็ต่อมาเป็นเรื่องที่ 5สันถาคาร อาราธนาพระภิกษุสงฆ์มาแล้ว ในเมื่อพระภิกษุสงฆ์มาก็เท่ากับว่าพระพุทธพจน์คือพระไตรปิฎกมาด้วย มีการปรารภ ว่าน่าจะให้พระพุทธเจ้า เทศแต่น้อยๆและมอบภาระให้พระอานนท์ มีเรื่องของการบอกว่าไก่ลูกไก่เกิดสองครั้งออกจากท้องแม่แล้วออกจากกระบอกฟองไข่ แต่อริยสาวกเกิดสามครั้งด้วยวิชาสาม หนึ่งออกจากความมืด ที่ปกปิดขันธ์ที่เคยอาศัยอยู่ในปางก่อน สองออกจากความมืด ที่ปกปิดจุติและปฏิสนธิ สามออกจากความมืดที่ปกปิดสัจจะสี่เป็นการเกิดครั้งที่สาม มีการเล่าเรื่องของ สันนังกุมารพรหม แล้วก็หก ทำแปดประการที่เป็นไปเพื่อตัดขาดวัวหาร การเปรียบเสมือนกับสุนัขแทะกระดูก แล้วก็ภูเขาห้าลูก ภูเขาสุทัศนะภูเขาจิตตกูฏภูเขาการกูฏ ภูเขาคันธมาศ ภูเขาคันธมาศวันอุโบสถข้างแรมจะเรืองแสงเหมือนฐานไฟคุ ภูเขาไกรราช ภูเขาทั้งหมดนี้ตั้งอยู่ได้ด้วยอานุภาพของเทวดาและพญานาค 7เป็นพระสูตรที่จะบรรยายในวันนี้ ปุณณโกริยสูตร ผู้ประพฤติวัดดังโค และเสนิยะอเจระ ผู้ประพฤติวัดดังสุนัข ว่าด้วยกรรมสี่ประการคือกรรมดำมีวิบากดำกรรมขาวมีวิบากขาว กรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาว กรรมไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมนั้นก็มีอยู่ 8 อันดับต่อไป ที่จะบรรยายนู่นวันเสาร์ต่อไปนู่น นี่คนล้นคิดปัญหาในสมองถึง4 เดือน ชื่อว่าปัญหาวนเวียน แล้วก็พระตถาคตเป็นผู้รู้จักการเพื่อที่จะกล่าววาจาเช่นนี้ มีนิทานเรื่องนักเลงขี้เหล้ากับชายแก่วาจาของพวกขโมย 9 นายช่างไม้ชื่อว่าปัญจังคะและพระอุทายี เถียงกันเรื่องเวทนา2กับเวทนา3อันดับที่10หมู่บ้านพราหมณ์ชื่อว่าสารา ว่าด้วยครูทั้ง6มีวาทะอันเป็นข้าศึกต่อกัน อันดับที่11พระราหุลมีพระชนมพรรษาได้7 ปี อยู่ในกระท่อมน้อยชื่อว่าอัมพรัตติกาใคร่ต่อการศึกษา ได้เกลี่ยทรายลงประมาณบาทหนึ่งในบริเวณพระคันธกุฎีแต่เช้าตรู่ด้วยคิดว่า วันนี้เราจะได้รับโอวาทประมาณเท่านี้ ได้รับการตรัสเตือนประมาณเท่านี้จากสำนักของอุปัชฌาย์และของพระภิกษุ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของพระสูตร ชั่วโมงนี้เป็นพระสูตรข้อที่ 84 มีชื่อว่ากุกุโลวาทสูตร ว่าด้วยปุณณโกริยบุตรและเสนิยอาเจระ ข้าพเจ้า ได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ประทับอยู่ที่ชนบทชื่อว่าโกริยะ ทรงกระทำ นิคมของชาวโกริยะ ชื่อว่า หาริทวสนะให้เป็นโคจรคาม ครั้งนั้นปุณณโกริยบุตรผู้ประพฤติวัดดังโค และเสนิยอาเจระผู้ประพฤติวัดดังสุนัข ทั้งสองคนได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วท่านปุณณโกริยบุตร ผู้ประพฤติวัดดังโคได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อาเจระ เสนิยอาเจระท่านผู้นี้เป็นเพื่อนของข้าพเจ้า ท่านได้ประพฤติวัดดังสุนัข เฮ็ดกรรม โธ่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  ยากที่ผู้อื่น เสียได้ บริโภคที่เขาวางไว้บนภาคพื้นดิน บริโภคโภชนา เขาสมาทานกุกุลวัตรนั้น อย่างบริบูรณ์สิ้นกาลนาน คติของเขาจะเป็นอย่างไร ตายไปแล้วชาติหน้า ภพหน้าของเขาจะเป็นอย่างไร เฮ้ยอย่าจะถามเถอะไว้ปุณณะเอ้ย จงงดข้อนี้เสียเถอะ ข้อนี้อย่าถามเราเลย ตื้ออย่างนั้นถามพระเจ้าถึง2 ครั้ง3 ครั้ง เอ๊ บอกกันดีก็บ่เชื่อ ถ้าบ่บอกนี่เจ้าไม่ยอมกลับบ้านใช่บ่เหรอ เราคงไม่ได้จากท่านไปแน่ถ้าไม่บอกเนี่ย เอานะคำนี้เราจักพยากรณ์แก่ท่าน ดูก่อนปุณณะ คนบางคนในโลกนี้ บำเพ็ญกุกุลวัตร บำเพ็ญปกติของสุนัข บำเพ็ญกิริยาอาการของสุนัขให้บริบูรณ์ไม่ขาดสาย ครั้นแล้วเมื่อตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของสุนัข หากว่าเขามีความเห็นแนวนี้ว่า เราเนี่ยจะได้เป็นเทวดาหรือได้เป็นเทพเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง ด้วยศีลวัตตบะ หรือพรหมจรรย์นี้ ความเห็นของเขานั้น เป็นความเห็นผิด เรากล่าวคติของผู้เห็นผิดว่า มีสองอย่าง คือ นรก หรือจะเป็นกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน อย่างใดอย่างหนึ่ง ดูก่อนปุณณะ กุกุลวัตร เมื่อถึงพร้อม ย่อมนำเข้าไป ให้ถึงความเป็นสหายของสุนัขว่าเป็นหมูหมาที่นี่ไหมวะ เมื่อวิบัติ ก็ย่อมก็ถึงนรกด้วยประการฉนี้ ท่านเสนิยะอเจระผู้ประพฤติวัดดังสุนัข ร้องไห้น้ำตาไหล พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสบอกกับปุณณโกริยะผู้ประพฤติวัดดังโคเพื่อนเกิดเขาบอกว่า คอยบอกแล้ว อย่าจะต้องให้คอยตอบ เป็นยังไงบ้องอ่ะห้องแหงห่างกเลย ส่วนอเจระ ส่วนเสนิยะก็ทูลว่า เว้ยพวกข้าไม่ได้ห้องให้ ถึงการพยากรณ์นั้น ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพยากรณ์แล้ว แต่ข้าพเจ้าได้สมาทานวัดเพียงดังสุนัขนี้ อย่างบริบูรณ์มาช้านาน เอาแล้วท่านปุณณโกริยบุตรล่ะ ผู้ประพฤติวัดดังโค เขาสมาทานวัดเพียงดังโคอย่างบริบูรณ์มาช้านาน คติของเขาจะเป็นอย่างไร ภพหน้าชาติหน้าของเพิ่น จะเป็นอย่างไร อุ้ยเศร้าเถอะเว้ย เสนิยะอย่าเลย จงได้งดข้อนั้นเสียเถอะ เรื่องนั้นอย่าสมาถามข่อย เอ้า ถ้าบ่ตอบผู้ขาบ่กลับบ้านเนาะ เสนิยะยังถามอีกเป็นครั้งที่สองเป็นครั้งที่สาม ดูก่อนเสนิยะ เรานะไม่ได้จากท่านไปแน่ๆ ซึ่งคำนี้เราจักพยากรณ์แก่ท่าน บุคคลบางคนในโลกนี้ ประพฤติวัตรดังโค ครั้นแล้วเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของโค ถ้าเขามีความเห็นแนวนี้ว่า เราจะได้เป็นเทวดาหรือได้เป็นเทพเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง ด้วยศีล ด้วยวัตรด้วยตบะหรือด้วยพรหมจรรย์นี้ ความเห็นของเขานั้น เป็นความเห็นที่ผิดผิด เรากล่าวคติของบุคคลผู้มีความเห็นผิดว่า มีสองอย่าง คือนรก หรือไม่ก็กำเนิดสัตว์เดรัจฉานอย่างใดอย่างหนึ่ง โอ้ยพอเทศจบไปเนี่ย เหลืออกเหลือใจไร ปุณณโกริยะ ร้องไห้น้ำตานองหน้า คอยบอกแล้วว่าอย่าถามอย่าถาม เป็นจังได ฮ้องไห้งางากเลย ปุณณโกริยะก็กราบทูลว่า โอ้ย ผู้ข้าบ่ได้ฮ้องไห้ ไม่ได้ร้องไห้ถึงการพยากรณ์นั้น ข้าพเจ้าภูมิอกภูมิใจที่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าอย่างนี้ว่า ทรงสามารถแสดงธรรมโดยประการที่ข้าพเจ้าจะพึงละ วัตรเพียงดังโคนี้ได้ และเสนิยะอาเจระ ก็จะพึงละกุกุลวัตรนั้นได้ ดูก่อนปุณณะถ้ากระนั้น ขอเธอจงฟัง จงมนสิการให้ดีเราจะกล่าว ดูก่อนปุณณะ กรรมสี่ประการนี้ กรรมสี่ประการนั้นเป็นไฉน หนึ่ง กรรมดำ มีวิบากดำก็มีอยู่ สอง กรรมขาว มีวิบากขาวก็มีอยู่ สาม กรรมทั้งดำทั้งขาว มีวิบากทั้งดำทั้งขาวก็มีอยู่ สี่ กรรมไม่ดำไม่ขาว มีวิบากไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมก็มีอยู่ ก็กรรมดำมีวิบากดำเป็นไฉน อุ้ยบ่จักเดียว ผู้ขาโง่ปานควาย ดูก่อนปุณณะ บุคคลบางคนในโลกนี้ ประมวลกายสังขาร วจีสังขารมโนสังขารอันมีความทุกข์ ครั้นแล้วย่อมเข้าถึงโลกอันมีความทุกข์ เขาอันผัสสะประกอบด้วยความทุกข์ถูกต้อง ย่อมเสวยเวทนาอันประกอบด้วยทุกข์โดยส่วนเดียว เหมือนกันกับสัตว์นรกฉะนั้น ความอุบัติขึ้นของสัตว์จึงมี สัตว์ กระทำกรรมอันใดไว้ ย่อมเข้าถึงเพราะกรรมนั้น ผัสสะย่อมถูกต้องเขาผู้เข้าถึงแล้ว สัตว์นั้นมีกรรมเป็นทายาท ข้อนี้เรากล่าวว่า กรรมดำมีวิบากดำสันตัว ก็กรรมขาวมีวิบากขาวเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ ประมวลกายสังขาร วจีสังขารมโนสังขารอันไม่มีความทุกข์ ครั้นแล้วเขาย่อมเข้าถึงโลก อันไม่มีความทุกข์ ผัสสะอันไม่มีความทุกข์ย่อมถูกต้อง เขาย่อมเสวยเวทนา อันไม่มีความทุกข์ เป็นสุขโดยส่วนเดียว พอปานกับเทพชั้นสุภกิณหาฉะนั้น ก็กรรมทั้งดำทั้งขาว มีวิบากทั้งดำทั้งขาวเป็นไฉน โอ้บุคคลบางคนในโลกนี้ ประมวลกายสังขารวจีสังขารมโนสังขาร อันมีความทุกข์บ้างอันไม่มีความทุกข์บ้าง ครั้นแล้วก็เข้าถึงโลกอันมีความทุกข์บ้างไม่มีความทุกข์บ้าง ผัสสะอันมีความทุกข์บ้างไม่ทุกข์บ้างย่อมถูกต้อง ผู้เข้าถึงโลก ย่อมเสวยเวทนาอันมีความทุกข์บ้างไม่มีทุกข์บ้างมีทั้งสุขทั้งทุกข์ละคนกัน ดุจพวกมนุษย์ เทพบางเราและสัตว์วินิบาตบางเรา แล้วก็กรรมที่ไม่ดำไม่ขาว มีวิบากไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมนั้นเป็นไฉน บรรดากรรมทั้งสามประการก็คือหนึ่ง เจตนาเพื่อที่จะละกรรมดำมีวิบากดำ สองเจตนาเพื่อที่จะละกรรมขาว มีวิบากขาว สามเจตนาเพื่อที่จะละกรรมทั้งดำทั้งขาว มีวิบากทั้งดำทั้งขาวนั้น โอ้ยผู้ข้าอยากสิบวช ข้าบ่มึงได้การบรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระเจ้าก็ตรัสว่าดูก่อนเสนิยะ ผู้ใดเคยเป็นอัญญเดรัจฉี ถ้าหวังการบรรพชาอุปสมบทผู้นั้นจะต้องอยู่ปริวาสถึง4 เดือนเสียก่อน ต่อร่วง4 เดือนภิกษุทั้งหลายจึงจะให้บรรพชาอุปสมบทได้ แต่ว่าเราก็ทราบความแตกต่างแห่งบุคคลในข้อนี้ เสนิยะก็กราบทูลว่า ต้องอยู่ปริวาส4 เดือนก่อน ภาษาอย่าง4 เดือนเอา4 ปีรด ต่อร่วง4 ปีไปภิกษุทั้งหลาย จึงจะให้พวกข้าพระองค์บรรพชาอุปสมบทเพื่อความเป็นภิกษุเถิด เสนิยะผู้ประพฤติวัดดังสุนัขได้การบรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า ไม่นานก็ได้เป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งในจำนวนแห่งพระอรหันต์ทั้งหลายจบกันแล้วพระสูตรข้อนี้ จบแต่พระสูตรลองไปฟังอรรถกถา อรรถกถาอธิบายความพระสูตรนี้ ท่านพระอรรถกถาจารย์ท่านได้อธิบายความบอกว่า คำว่าหริทวาสนะนั้น มีความว่าคนทั้งหลาย ได้นุ่งห่มผ้าสีเหลืองเล่นนักนั่งเล่นนักขัตฤกษ์ ในคราวสร้างพระนครนั้น พวกเขาจึงได้ยก ชื่อนิคมขึ้นขนานนามว่า หาริทวสนะ แล้วก็คำว่าโควัตติโก ผู้สมาทานวัดเพียงนางโค คือเขาจะเอาเขาโคทั้งสองเขาเนี่ย มาตั้งครอบไว้บนศีรษะ แล้วก็ผูกหางคล้ายๆโคเนี่ย คานสี่ขาเที่ยวเดินกินหญ้ากับพวกเราโค ที่ชื่อว่าเจระนั้นก็คือเป็นคนเปลือยกายไม่นุ่งผ้าไม่นุ่งกางเกงนั่นแหละ ทั้งสองคือปุณณะและเสนิยะเนี่ย เป็นเด็กเป็นสหายเล่นฝุ่นมาด้วยกัน ที่ชื่อว่าประพฤติวัดเพียงนางสุนัข สุนัขในเมื่อนั่งใกล้ๆของเจ้านาย เจ้าเท้าทั้งสองข้างตะกุยพื้น แล้วนั่งเห่าเสียงสุนัข เสนิยะก็คิดว่า แม้เราก็จะกระทำดุจกิริยาแห่งสุนัข คณะกล่าวปราศัยทักทายกับพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ก็เอาเท้าทั้งสองข้างตะกุยพื้น สลัดศีรษะ ทำเสียงเห่าดังพุพุพุ นั่งคูมือคูเท้าเหมือนกับสุนัข เขาได้เกิดความคิดอย่างนี้ว่า ตั้งแต่วันนี้ เราจะกระทำอาการที่สุนัขทั้งหลายพึงกระทำ อาการเดินของเราสุนัขนะมีอยู่ เดินไปทางไหนจะยกขาเยี่ยวไปทั่ว การที่เห็นสุนัขเหล่าอื่นน่ะก็จะเยียกเขี้ยวเดินผ่านกัน อย่างนี้ชื่อว่าเป็นอาการของสุนัข เขากระทำอาการของสุนัขนั้นให้ปรากฏ นายเสนิยะกราบทูลว่า อันหนึ่งเล่าวัดอันเนี้ย ข้าพเจ้าสมาทานมาเป็นระยะเวลานานแล้ว เฮ็ดไปก็บ่มีความเจริญไหม ปฏิบัติผิดก็ชิบหายไววอด กรรมที่ข้าพเจ้ากระทำมาเป็นเวลาเพียงนี้ได้เกิดเป็นโมฆะ ฉะนั้นข้าพเจ้าเมื่อพิจารณาเห็นความวิบัติของตนเองจึงได้ร้องไห้ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้บอกว่าจริงอยู่บุคคลกระทำกรรมคละกัน เกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในตำแหน่งช้างมิ่งมงคลเป็นต้นด้วยอกุศลกรรม แต่เขาก็ได้เสวยความสุขในประวัติการด้วยกุศลกรรมได้ ถึงแม้เขาจะบังเกิดในราชตระกูล ด้วยกุศลกรรม ต่อมาก็จะได้เสวยความทุกข์ในประวัติการด้วยอกุศลกรรม กรรมคือเจตนาในมรรคสี อันกระทำให้สิ้นกรรมทรงประสงค์เอาว่ากรรม ที่ไม่ดำไม่ขาว สำหรับมนุษย์พวกก่อนปรากฏว่า บางครั้งบางคราวก็เป็นสุขบางครั้งบางคราวก็เป็นทุกข์ ส่วนในเราเทวดาทั้งหลาย อย่างเราพวกภูมิเทวดา หรือพวกเราวินิปาติกาสัตว์ทั้งหลาย และแม้แต่เวมานิกเปต บางครั้งบางคราว ก็เป็นสุข บางครั้งบางคราวก็เป็นทุกข์ สุขย่อมเกิดได้ในเราสัตว์เดรัจฉานเช่นเดียวกับช้างตัวที่เป็นมิ่งมงคลเป็นต้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงทราบ ความที่บุคคลเป็นต่างๆกัน เพื่อจะทรงแสดงว่า คำนี้ปรากฏแก่ข้าพเจ้าว่า บุคคลผู้นี้ สมควรที่จะอยู่ปริวาสเสียก่อน บุคคลผู้นี้ ไม่สมควรที่จะอยู่ปริวาส ต่อจากนั้นเสนิยะก็ได้คิดว่า อุปาทพระพุทธศาสนา เป็นตางุดเห่ง อัศจรรย์ เป็นสิ่งที่ควรขัดสีเป็นสิ่งที่ควรทุบ แนวนี้แนวนี้ ทุบคัดแล้วก็ยึดเอาแต่สิ่งที่ควร ไอ้สิ่งที่ไม่ควรที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไปเสีย ต่อแต่นั้นเขาก็ได้เกิดความอุตสาหะ วิริยะในการบรรพชา บวชดีกว่าไว้เฮา คราวนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงทราบ ความที่เขาทั้งสองพร้อมกับสหายเกิดฉันทะอย่างแรงกล้า แล้วทรงดำริว่า ทั้งเสนะและปุณณะ ทั้งสองคนนี้ไม่ควรที่จะอยู่ปริวาส พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ประทับนั่งในท่ามกลางหมู่ภิกษุสงฆ์ ได้เขาบรรพชาอุปสมบทแล้ว จริงแล้วกุลบุตรทั้งหลาย ย่อมบวชเพื่อประโยชน์แก่มรรคพรหมจรรย์ทั้งนั้น ได้ทรงกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาด้วยตนเอง อธิบายความว่าไม่ต้องไปเชื่อต่อบุคคลผู้อื่น ท่านเสนิยะก็ได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย รับสำหรับรายการธรรมะวันนี้อาตมาภาพ แนะนำมาจากพระไตรปิฎกเล่มที่ 13 ก็สมควรแก่เวลาแล้ว ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้